สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวน่ารักมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้ว เก็บตกโมเมนต์บรรยากาศหลังจากที่เมื่อวานหนุ่มไทยสู้ได้สนุกสูสีเลยกับญี่ปุ่น ทีมอันดับต้นๆของโลก หลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้นครับ ระหว่างหนุ่มไทยกับเจ้าภาพอย่างอิหร่าน น้องๆเด็กๆ อิหร่านมีการขอหนุ่มไทยถ่ายภาพก็คือบาเรนนั่นเอง ก็น่าจะมีความหล่อสะดุดตาแล้วก็ฝีมือการเล่นบอลเร็วที่สุดปังด้วยทำให้น้องๆอิหร่านขอถ่ายภาพกับบาเรนครับ มีการเอามือมาอยู่ที่คอของบาเรนด้วย น่ารักจริงๆครับ หนุ่มไทยของเราแน่นอนครับว่าก็มีความ friendly อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพระหว่างเจ้าภาพกับหนุ่มไทยของเราที่เห็นแล้วดีต่อใจสำหรับนัดต่อไปของหนุ่มไทยของเรา พรุ่งนี้จะพบกับอุซเบกิสถาน เรามารอเชียร์หนุ่มไทยของเราให้สามารถคว้าชัยให้ได้ครับ เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปครับ